พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์ จงสู่วิวัฒน์วงศ์ นายกสภามหาวิทยาลัยทักษิณ นำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญารัฐประศาสนศาสตร์ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ พร้อมครุยวิทยาฐานะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปกครองบ้านเมืองโดยทศพิธราชธรรมทรงให้ความสำคัญในการพัฒนาประเทศ เริ่มจากการพัฒนาคน เพราะคนคือทรัพยากรสำคัญในการพัฒนาประเทศ จึงทรงส่งเสริมการศึกษาของเยาวชนไทยในทุกระดับและในทุกภูมิภาค ทรงตระหนักถึงสุขภาพพลานามัยอันดีของประชาชน จึงทรงประกอบพระราชกรณียกิจด้านการแพทย์และสาธารณสุข ทรงใช้หลักการบริหารรัฐกิจและรัฐประศาสนศาสตร์ในการปกครองบ้านเมือง เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุข และเพื่อความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง ในโอกาสนี้ขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผ้าพันคอผ้าไหมศรีวิชัยราชาภูษาพัทลุงแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และผ้าไหมศรีวิชัยบุหงาภูษาพัทลุงแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี